ผม มาขอให้แม่นางตะเคียนช่วยนะผมตามหาป้าวาสนาไม่เจอนะครับผมอยากให้แม่นางเนี่ย ช่วยผมชี้ทางหรือว่าบอกที่ทางที่ป้าวาสนาอยู่ให้ผมด้วยนะ
นางรู้
แม่นางรู้ใช่ไหม แม่นางบอกว่าเขารู้นะพี่ว่าป้าวาสนาเนี่ยหายไปไหนนะ แม่นางช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมว่าป้าหายไปไหนตอนนี้ผมเป็นห่วงน้องก็เป็นห่วงนะว่า
ตอนนี้
ป้า
ป้าวาสนา ยังมีชีวิตอยู่
แม่นางบอกว่ามีให้ผมเลือกสองอย่างครับพี่ๆ ให้ผมเลือกระหว่างโชคลาภกับ ชีวิตของป้าวาสนานะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ทุกๆท่านเลยนะผมนี่ก็เป็นวันที่3แล้วนะพี่ที่ ป้าวาสนาเนี่ยหายตัวไปนะครับผม ก็เมื่อวานเนี่ยทั้งวันเลยนะผมก็ได้ถ่ายคลิปตามหาป้าวาสนากับน้องๆนะก็มีทั้งจินดาน้องเบสน้องมอส4คนเราก็ช่วยกันตามหาป้าวาสนานะผมแต่ก็ไม่เจอนะ เราหากันอยู่เกือบทั้งวันครับพี่ๆแต่ก็ไม่เจอนะ ก็เลยคิดว่าน่าจะ มีวิธีอื่นนะผมก็เลยมานั่งคุยกับน้องๆนะผมว่าเราเนี่ยลองไปหาแม่นางตะเคียนดูไหมลองไปกราบไหว้เขาแล้วก็ลองขอให้เขาเนี่ยลองช่วยตามหาป้าวาสนาได้ไหมนะครับผมวันนี้ผมก็เลย กลับมาหานางตะเคียนนะพี่ วันนี้ก็เป็นวันที่3แล้วผมก็จะ ลองกลับมาหานางตะเคียนแล้วก็มาขอให้เขาเนี่ยช่วยนะผมช่วยตามหาป้าวาสนาว่าป้าวาสนาเนี่ย หายไปไหนกันแน่นะครับผมเพราะว่าเขาหายไป3วันละ3ไม่รู้ว่าหายไปอาจจะหายไปมากกว่านั้นแต่ว่า เราไม่รู้นะครับผม วันนี้ก็เลยจะกลับมาหานางตะเคียนเพื่อที่ว่าให้นางเนี่ยช่วยตามหานะเพราะว่านางเนี่ย ก่อนที่จะเกิดเรื่องเนี่ยนางเขาก็รู้นะว่ามันจะมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นกับป้าวาสนานะผมก็คิดว่า นางตะเคียนเนี่ยก็น่าจะรู้กันว่าป้าวาสนาเนี่ยหายไปไหนหรือว่า เป็นอะไรหรือเปล่านะครับผมโอเคพี่เดี๋ยวตอนนี้เราก็ เดินทางมาใกล้จะถึงแล้วเดี๋ยวเราจะรีบเดินทางไปหานางตะเคียนนะครับผมไปเดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อเลยครับผม เดี๋ยวเราจะรีบเดินทางนะ วันนี้เนี่ยน้องผมไม่ได้มาด้วยนะ เมื่อวานเนี่ยคือโอ้เหนื่อยกันมากครับผมเมื่อวานนี้เราปีนเขากันแล้วก็เมื่อวานต้องบอกว่า เมื่อวานนี้แดดร้อนมากครับพี่ระหว่างที่เราตามหาป้าวาสนาเนี่ย โอ้เราเหนื่อยกันมากเราปีนเขากันแบบ ลูกสองลูกนะพยายามตะโกนหาแบบในป่านะแต่ก็ไม่เจอนะ วันนี้ก็เลย จะลองกลับมาหานางตะเคียนนะจริงๆอะผมก็นึกไม่ถึงนะแต่เผอิญว่า น้องจินดากับน้องเบสนะบอกว่าให้ผมเนี่ยลองกลับมาหาแม่นางตะเคียนเนาะ ลองกลับมาหาแม่นางตะเคียนแล้วก็ลอง มาขอให้ท่านเนี่ยช่วยดูนะครับผมว่า ท่านจะยอมช่วยไหมแต่ผมคิดว่าท่านน่าจะรู้นะว่านางเนี่ยหายไปไหนนะ แต่เพียงแค่ว่าคือให้เราเนี่ย มาตามหาด้วยตัวเองนะครับผม ไม่รู้นะว่าท่านจะยอมช่วยหรือเปล่านะ ใกล้ถึงแล้วพี่ โอเคครับ เรามากันถึงแล้วนะพี่ ก็ ยังมีอาการเจ็บขาแล้วก็มีอาการเป็นหวัดนะครับผมเนื่องจากว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงเนาะ เป็นหวัดผมพอร่างกายไม่แข็งแรงนะผมก็ไม่สบาย ง่ายมากแล้วช่วงนี้ผมรู้สึกว่า ผมเหนื่อยง่ายมากเลยพี่เมื่อวานเนี่ยผมรู้สึกว่าผม ต้องบอกว่าไงอะเหมือนผมจะเป็นคล้ายๆแบบ โรคหอบอะพี่ก็คือเหมือนร่างกายผมมันไม่ดีอยู่แล้วแล้วว่าผมปีนเขาเยอะๆเนี่ย ผมรู้สึกเหมือนผมจะเป็นหอบหืดเลยนะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วล่ะ โอเค ผมไม่ได้มาที่น่าจะสัก3 ถึง 4 วันน่าจะ4 วันนะครับพี่ที่ผมไม่ได้มาเนาะ4 วัน พี่สังเกตอะไรไหม มีบางอย่างหายไปพี่ ผมเพิ่งจะเห็น พี่ครับเสื้อ ของนางตะเคียนหายไปนะ พี่เจอไหม มันมีชุดผมเพิ่งจะเห็นนี่แหละ คือชุดที่น้องเบสเอามาให้แล้วก็น้องหันเอามาให้นะหายไปนะ ไม่รู้หายไปไหนนะ เฮ้ยแล้วใครเอาไปอะ ชิบหายแล้วงี้ท่านจะโกรธไหมเนี่ย กูว่าท่านจะโกรธมากเลยนะ เป็นอะไรแบบว่าหรือว่าเขาแค่เอาไปทำความสะอาดหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่า นี่นะ แต่ก็ยังมีพวกน้ำอะไรเนี่ยเอามาให้ตลอดนะพี่ แปลกมาก เฮ้ย แล้วใครมันเอาไปอ่ะ มีคนกล้าเอาของนางตะเคียนไปด้วยนะพี่ ถือว่าค่อนข้างใจกล้ามากเลยนะ ผมนี่ไม่กล้าเลยนะ แม่นางครับผมมาถึงนะลืมเรียกแม่นางแม่นางครับ นางตะเคียน แม่นางผมไม่มั่นใจว่าจำปีหรือจำปานะ แม่นาง จำปีครับ แม่นาง อยู่ไหมครับ แม่นางครับ เงียบมากเลยพี่ คือตอนนี้รู้สึกว่าเงียบมากนะ ไม่รู้ว่าเขาอยู่หรือเปล่านะ แม่นางครับ แม่นางอยู่ไหมครับ คือ ผมไม่รู้ว่าผมมารอบนี้ผมจะเจอแม่นางหรือเปล่านะหรือว่าถ้าผมเจอเนี่ย คือผมไม่รู้ผมจะเจอกับแม่นางองค์ไหนนะเพราะว่ารอบก่อนรอบล่าสุดที่ผมมาเนี่ยผมเจอกับ แม่นางอีกคนนะเป็นชุดสีดำชุดกะเหรี่ยงสีดำนะครับผม แกรู้สึกว่าแกค่อนข้างที่จะพูดเพราะพูดดีแล้วก็ พูดแบบ ยังไงอะแกแบบไม่คนที่แบบโมโหง่ายนะ แต่เสียงเนี่ยคือแกพูดเบามากนะพี่ๆแต่แม่นางชุดขาวเนี่ยผมก็ ไม่เจอนานแล้วนะ วันนี้จะขอให้ แม่นางนะช่วยตามหา ป้าวาสนาไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ คือผมหมดหนทางแล้วจริงๆนะพี่นะ หมดหนทางแล้วจริงๆเมื่อวานก็ช่วยกันตามหากับน้อง4 คนนะคือ เราหากันไม่เจอนะแล้วก็ ไม่อยากเข้าไปป่าลึกจนเกินไปแล้วเพราะว่าป่าแห่งนั้นนะมันมีหลายอย่างซ่อนอยู่นะครับผม เราก็ยังไม่ค่อยคุ้นชินกับเส้นทางในป่านั้นนะเราก็เลยไม่กล้าเข้าไป แม่นางครับ แม่นาง เอาดีนะ เอางี้พี่เดี๋ยวเราจะมา กราบไหว้แม่นางก่อนนะเพื่อที่ว่า อยากให้เพื่อที่ว่าเขาจะได้รู้นะว่าเราเนี่ยมาแล้วแล้วเราก็ มาดีด้วยนะครับผมเราไม่ได้มาร้ายนะ เดี๋ยวเรากราบไหว้เขาก่อนนะครับผม ก็พี่ๆครับตอนนี้ก็มีปัญหานิดหน่อยนะเมื่อเช้าเนี่ยก่อนผมจะออกเดินทางเนี่ยผมนึกได้ว่าผมเอาธูปมานะแต่ว่า ผมวางธูปไว้ในกระเป๋าแต่ว่าตอนออกเดินทางเนี่ยผมอาจจะไม่ได้สังเกตนะผมอาจจะลืม หยิบธูปมาด้วยนะ คิดว่าน่าจะลืมธูปมาด้วยเพราะผมหาทั่วกระเป๋าแล้วผม หาไม่เจอนะไม่รู้ว่าผมอาจจะลืมหยิบมาด้วยหรือเปล่านะ แต่ผมอาจจะต้องแบบไหว้ตัวเปล่าๆนะอาจจะไม่มีธูปหรือว่าน้ำอะไรมาให้เขานะแต่ผมจำได้ว่าผมเอาธูปมานะแต่ น่าจะลืมไว้ที่บ้านที่ผมแค่วางไว้ตรงกระเป๋าอะ โอเคไม่เป็นไรเราก็มาด้วยความแบบ มาด้วยเจตนาดีนะครับผมมาให้เขาช่วยเหลือนะแต่เราก็จะไหว้เขาเปล่าๆแบบนี้แหละคิดว่าเขาน่าจะไม่ถือสาอะไรเรานะครับผม แม่นางครับถ้าแม่นางยังอยู่แถวนี้นะครับผมวันนี้ผม มาขอให้แม่นางตะเคียนช่วยนะผมตามหาป้าวาสนาไม่เจอนะครับผมอยากให้แม่นางเนี่ย ช่วยผมชี้ทางหรือว่าบอกที่ทางที่ป้าวาสนาอยู่ให้ผมด้วยนะตอนนี้ผมและน้องๆเนี่ยตามหาป้าวาสนาไม่เจอนะครับผม หากันทั้งวันหาไม่เจอผมเป็นห่วงป้าวาสนามากกลัวว่าจะ เกิดอันตรายกับป้าวาสนานะวันนี้ อยากให้แม่นางเนี่ยช่วยผมเนี่ยตามหาป้าวาสนาเลยนะครับผม
ก็ผมก็หมดหนทางแล้วจริงๆนะ ถ้าแม่นางอยู่แถวนี้ก็ขอให้แม่นางเนี่ย ปรากฏตัวมาให้ผมเห็นนะ ขอให้บอกทางที่ป้าวาสนาอยู่ให้ผมด้วยนะครับผม
พี่ครับตอนนี้ นางออกมาแล้วนะก็เป็นนางตะเคียนสีขาวนะครับผมหลังจากที่ผมเนี่ยนั่งรอมานานนะครับผมนางออกมาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปหานางกันนะ ถามถึงเรื่องของป้าวาสนานะครับ แกรำรู้สึกว่ายังไงไม่รู้นะน่ากลัวนะพี่ผมไม่ได้มาที่นี่ไม่เจอแกนานนะ แต่เราจะเข้าไปถามแกกันนะผมนั่งรอที่ประมาณเกือบชั่วโมงได้นะ สุดท้ายแกก็ยอมออกมานะ แต่เราจะเข้าไปหาแกกัน เราจะเข้าไปหากันนะ
นะครับ แม่นาง ผมจำไม่ได้นะแม่นางชื่ออะไรนะ แม่นางครับ วันนี้ผมมีเรื่องอยากให้แม่นางช่วยหน่อยครับ แม่นางครับ อยากให้แม่นางช่วยตามหาป้าวาสนาให้หน่อยครับ ได้ไหมครับ แม่นางพอรู้ไหมว่าป้าวาสนาหายไปไหน
ฉันไม่ต้องหาลูก
อะไรนะครับ
ฉันไม่ต้องหาลูก
ผมตามหาแล้วแต่ผมตามหาไม่เจอครับ ผมไปตามหา2 วันแล้วผมหาไม่เจอผมหากับน้องๆ ผมไปหาวันแรกผมไปตั้งแต่วันแรกที่ แม่นางอีกคนนึงบอกผมนะแต่ว่าผมเกิดอุบัติเหตุผมก็เลยเดินทางกลับก่อน ผมก็เลยมาเจอ แม่นางพอจะรู้ไหมครับว่าป้าวาสนาเนี่ยหายไปไหน
เรารู้
แม่นางรู้ใช่ไหม แม่นางบอกว่าเขารู้นะพี่ว่าป้าวาสนาเนี่ยหายไปไหนนะ แม่นางช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมว่าป้าหายไปไหนตอนนี้ผมเป็นห่วงน้องก็เป็นห่วงนะว่า
เรารู้
ป้า
ป้าวาสนา ยังมีชีวิตอยู่
ตอนนี้ป้ายังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม
ใช่
แล้วป้าหายไปไหนแม่นางพอบอกผมได้ไหม ผมเป็นห่วงเขามากเลยผมขึ้นไปตามหากับน้องเนี่ย2 วันแล้วผมหาไม่เจอ แกไปอยู่ที่ไหนอะ
ตอนนี้ เองนี่แหละ ระวังโชคลาภ กับป้าวาสนา
ให้ผมเลือก แม่นางบอกว่ามีให้ผมเลือกสองอย่างครับพี่ๆ ให้ผมเลือกระหว่างโชคลาภกับ ชีวิตของป้าวัฒนานะ โชคลาภนี่คือหมายถึงอะไรครับ ผมจะมีกินมีใช้แบบนี้หรือเปล่าหรือว่ามีเงิน
เขาไม่ได้หรอก ให้เองเลือก
ให้ผมเลือก ผมบอกให้ผมเลือกนะระหว่างโชคลาภน่าจะเป็นพวกเงินทองอะไรแบบนี้กับ ป้าวาสนานะตอนนี้ป้า วาสนาผมอยากรู้ว่าป้าวาสนาเนี่ยตกอยู่อันตรายหรือเปล่าครับหรือว่าเขาแค่อยู่ในป่าเฉยๆอะ
ตอนนี้อยู่ในอันตราย
ตอนนี้อยู่อันตราย
แต่ยังมีชีวิต
แต่ยังมีชีวิตอยู่
เองจะเลือกอันไหน
ก็ถามว่าตอนเขาบอกว่าตอนนี้ป้าวาสนาเนี่ย ยังอยู่ในอันตรายนะพี่แต่ว่ายังมีชีวิตอยู่นะ ให้ผมเลือกนะ ผมถามเขาให้มั่นใจนะว่าป้าวาสนาเนี่ยยังแบบ อยู่ดีหรือเปล่าหรือว่าตกอันตรายหรือเปล่านะตอนนี้ผมรู้ว่าผมจะเลือกอะไรนะพี่นะ ถ้าแกยังอยู่ดีอยู่ในป่าเฉยๆนะผมก็อาจจะเลือกอย่างแรกนะแต่ตอนนี้คือ แม่น้ำบอกว่าป้าวาสนาเนี่ยตกอยู่ในอันตรายผมน่าจะต้อง เลือกอย่างที่สองนะครับผม เลือกอย่างที่สองครับผมอยากให้ป้าวาสนาเนี่ยปลอดภัยอยากรู้ว่าป้าวาสนาอยู่ที่ไหนนะ
พูดเจ้า อยู่นานไม่ได้นะ
อะไรครับ อะไรนะครับ
เดี๋ยวสามีข้ามา
อยู่นานไม่ได้เดี๋ยวสามีแม่นางมา
ใช่ ใช่
เอาแม่นางมีสามีด้วยใช่ไหม
มีสามีแต่ทีนี้ออกมาไม่ได้
พี่ครับเขาบอกว่าแม่นางบอกว่าอยู่นานไม่ได้เดี๋ยวสามีเขาจะออกมานะ เขามีสามีด้วย แล้วผมต้องทำยังไงบ้างครับแม่นางช่วยบอกหน่อย
ตั้งจิตอธิษฐานนั่งสมาธิ
อะไรนะ
นั่งสมาธิก็จะเจอทุกอย่าง
นั่งสมาธิให้ผมนั่งสมาธิ
ข้าตั้งจิตอธิษฐานถึงป้าวาสนา
ตั้ งจิตอธิษฐานถึงป้าวาสนา คือแม่นางบอกผมตรงๆไม่ได้ใช่ไหม ต้องผมต้องนั่งสมาธิอย่างเดียว
แต่ข้าต้องไปแล้วตั้งสมาธิ
ยังไงนั่งสมาธิเฉยๆไงนะไม่คิดต้องทำไม ถอดหมวกไหม นั่งเฉยๆไง บอกผมนั่งสมาธินะเราก็ตั้งจิตอธิษฐานนั้นแล้วผมจะเจอป้าวาสนา ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมานั่งกันเลย รู้แล้ว พี่ครับผมรู้แล้วครับตอนนี้อยู่ไหนครับตอนนี้ ผมรู้แล้วป้าว่าป้าวาสนาอยู่ไหนนะผมต้องรีบกลับไปบอกน้องๆนะผม อ่ะ แม่นางหายไปแล้วพี่ เขาบอกเขาต้องรีบนะเขาบอกเขาออกมานานไม่ได้นะเดี๋ยว สามีเขาจะ โกรธเอานะโอ้โหเอา ก็คือผมรู้แล้วเมื่อกี้นะผมได้นั่งสมาธินะผมแล้วลอง เพ่งจิตนะผมหาป้าวาสนานะแล้วผมก็ ไปเห็นสถานที่หนึ่งนะอยู่บนเขานะพี่แล้วก็ มีต้นไม้เยอะมากเหมือนว่าจะ โดนใครสักคนเนี่ยจับตัวไปนะ เหมือนกำลังโดนมัดมือมัดเท้าอยู่นะ ผมยังไม่มั่นใจว่าเป็นที่ตรงไหนกันแน่แต่ว่ารู้แค่ว่าอยู่ บนเขานะพี่ ตอนนี้เขาบอกเขาน่าจะบอกผมตรงๆไม่ได้พี่เลยให้ผมเนี่ยนั่งสมาธิแล้วก็ ดูว่าสถานที่นั้นมันคือตรงไหนนะ แล้วเขาบอกแล้วเหมือนตอนเนี้ย ป้าแกยังปลอดภัยดีแต่ว่าก็ยังเสี่ยงที่จะ เกิดอันตรายกับเขาอยู่นะ ตอนนี้ผมจะต้องรีบ กลับไปที่บ้านแล้วเพื่อไปบอกน้องแล้วให้น้องๆช่วยกันตามหานะอาจจะต้องตามหากันวันนี้เลยเผื่อว่า ถ้าช้ากว่านี้อาจจะเกิดอันตรายกับป้าได้นะครับผม ไปพี่เดี๋ยวผมจะ ขอตัวรีบเดินทางกลับก่อนเพราะว่า อันตรายเนี่ยมันแบบเกิดขึ้นไวมากพี่เดี๋ยว ต้องรีบเดินทางกลับ